สวัสดีค่ะตอนเช้าวันนี้ นกกระยาง ตัวสีขาวเห็นไหมคะ นี่นกกระยาง นกกระยางนู่น นี่ ตัวสีขาว ฝูงนก ออกหากิน เพียบเลย นกกระยาง สงสัยจะมากินปลา วันนี้พระอาทิตย์น่าจะมาค่ะ เพราะดูจาก ท้องฟ้าเนี่ย น่าจะมี แดดมาเนาะ พระอาทิตย์ของเรา แล้วก็กลับไปดูนกกระยางใหม่ ให้ดูน้ำท่วมเลยอะ น้ำท่วม น้ำแบบเจิงนอง ท่วมเต็มเลย อันนี้มันเป็นลูกนกกระยางไหม ตัวมันก็ยัง <coughs> ตัวมันยังดูเล็กๆ เดินตะคุ่มตะคุ่มกันอยู่สองตัว จะรู้ไหมว่าเราแอบถ่ายเขาอยู่ แต่ถ้าเขาตกใจเขาก็จะบินหนีไปค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะไม่รู้ว่าเราอะแอบถ่ายเขาอยู่ อุดมสมบูรณ์มาก ปลาในหนองน้ำนี้เนาะ จริงๆเนี่ย หนองน้ำเนี่ยค่ะ มันจะต้องมาเป็นอยู่ตรงนี้ ตรงช่วงนี้จะเป็นหนองน้ำ แต่คุณลุงเจ้าของที่เนี่ย เขาก็ขุด ทำแบบว่ากลบ แล้วก็ขุดบ่อ แล้วก็ปลูกกล้วย แล้วนกกระยางมันก็เข้ามาใกล้เรา ใกล้ขึ้น เหมือนไก่มากกว่านกกระยางไหม ในเนี้ยมันจะมีปลาดุก ปลาหมอ อ้าวไปซะแล้ว ตัวหนึ่ง บินไปโน่นแล้วค่ะ